สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเสาร์มื้อวันที่สองเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆดังๆนะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะจากปู่เตนครพนมค่ะพี่น้องคะเป็นตัวเลขโค้งสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อก่อนหวยออกนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาตัวเลขของปู่เตเล่าเขามาเป็นศูนย์หกตรงๆแบบว่าบ่ต้องกลับเลยนะคะแล้วก็งวดที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดนะคะตัวเลขของปู่กับเขามาเป็นสามตัวตรงเก้าศูนย์เจ็ดพี่น้องคะมื้อนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับแนวทางของปู่เตนครพนมค่ะตัวเลขสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ได้ได้โยมเดี๋ยว
กราบนมัสการค่ะหลวงปู่
เอา เจริญพรเจริญพรโยมเจริญพร
จ้า
เออ
มาติดตามคือเก่าค่ะมื้อนี้โค้งสุดท้ายก่อนหวยออกนี่ตอนนี้สิบโมงแล้วค่ะหลวงปู่
เออ อ่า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 สุดท้ายสุดท้ายเนาะ
จ้า
อ่า อ่า จะให้ไว้ไว้นี่ละบ่ได้ให้เสียเวลาเพราะมันจอดแล้ว
จ้า จ้า
อ่า ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ดค่ะ
อ่าแล้วมาเลขถูกเมื่อคืนนี้มันมีเก้า หนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสองค่ะ
เออสามเก้า
อ่าเลขเลขทูปนี้มีคู่เดียวแม่นบ่คะหลวงปู่
เออมีคู่เดียวมีคู่เดียวมีคู่เดียว
เออแล้วก็ห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็สามเก้าบ่คะหลวงปู่
ห้าศูนย์เจ็ดกับไอ้ เก้าเลขนั่งมัน เก้าหนึ่งสอง
อ้าวหลวงปู่คือว่าเลขทูปเก้าหนึ่งสองค่ะ
เออเออว่าผิดว่าผิดปูว่าผิดเลขทูปเก้าหนึ่งสองเออ
ค่ะ
เลขนั่งเลขนั่งไงมันห้าศูนย์เก้าอันน่ะห้าศูนย์เจ็ด
แล้วก็สามเก้าอีหยังนะคะเนี่ยหลวงปู่
เออ เออเออสามเก้าสามเก้าไม่ใช่
อ่าห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็สามเก้านี่เป็นเลขนั่งเนาะค่ะหลวงปู่
เออเลขนั่งเลขนั่งเลขนั่ง
อืมเลขทูปนี่มีตัวเดียวคือเก้าหนึ่งสอง
เออ เออ
ค่ะหลวงปู่
มีตัวเดียวมีตัวเดียว
จ้ะ
ครับสอง
ค่ะโค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้
นั่นแหละ อ่า
หลวงปู่ฝันฝันนิมิตดีบ่คะหลวงปู่
โอ้นิมิตดีอยู่มีคนเยอะแยะเลยเนี่ยเข้ามาหาปู่อยู่ในวัดเนี่ย
โอ้
เออ
ค่ะหลวงปู่
อยู่ในอยู่ในวงล้อมเลยญาติโยมอ้อมหมดเลยเจ้าของปู่อยู่กลางแม่เออ
โอ้ปู่นั่งอยู่กลาง
เออเขาเจ้ามา วนหาอันกระดาษมาจดเลขนะปู่ว่าเรื่องให้หวยเขาเจ้าอยู่ว่าก็ได้ในนิมิตนะ
ในนิมิตบ้านปู่กำลังให้หวยเขาเจ้าอยู่ว่าติค่ะปู่
อ่าห้าศูนย์เจ็ดปู่ให้เขาเจ้าเขียนขึ้นเขียน
โอ้เขียนให้เลยบ่คะห้าศูนย์เจ็ดนี่
เออเออในนิมิตนะเออ
จ้า
เออ
โอ้ค่ะค่ะ
มันก็มาตรงกับเลขผู้นั่งผู้ดีเลยห้าศูนย์เจ็ดเนี่ย
เอาซื้อมาตรงกันคักแน่แท้ค่ะหลวงปู่
เออ เออเอานั่งแล้วแล้วมันมันนอนฝันบัดนี้นอนแล้วมาฝันมาเขียนให้โยมเขาเจ้าหลายๆคนเขาเจ้ามาลง
จ้า ค่ะ
แล้วเขียนให้กับเจ้าห้าศูนย์เจ็ดคือเก้าเอามันมันมันตัวเดียวกันกับ เลขนั่งตัวนี้มันมาตื่นพ่อเอา
อืม ค่ะ
แสดงมันมีตัวนี้มั้
ค่ะ
นะอืมแต่สองตัวแต่สองตัวมันสามเก้าเด้ออ่า
ค่ะ จ้า จ้าหลวงปู่
นะอ่ามีแค่นั้นนะ
จ้าจ้าโอ้ได้ค่ะค่ะหลวงปู่เดี๋ยวข้าน้อยสิลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อน
อ่าอ่า
จ้าจ้าหลวงปู่ขอบคุณนะคะหลวงปู่กลับนมัสการนะคะ สาธุค่ะ
เจริญพรเจริญพร
จ้า จ้า
อ่าอ่า
จ้า ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสรุปแนวทางตัวเลขนะคะท้ายคลิปนี้นะคะ แนวทางตัวเลขจากปู่เตนครพนมนะคะ เลขนางของปู่เนี่ยห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็สามเก้านะคะ เลขนางนะคะ บัดนี้นะคะ ปู่กับมานิมิตเด้อค่ะ พี่น้องคะนิมิตเมื่อคืนนี่นะคะ ฝันอ่านิมิตว่า มี ชาวบ้านนะคะ เพิ่นมาหลายหลายนะคะ มาเต็มวัดเลยนะคะ แล้วก็มานั่งล้อมรอบ ปู่เตนะคะ ตอนในขณะนั้นปู่เตแล้วก็เขียนตัวเลขตัวนี้ละให้ ให้อันเพิ่นมาผู้เพิ่นมาขอนะคะนั่งอ้อมเต็มหมดเลยพี่น้องเต็มวัดเลยนะคะ ปู่เราก็เลยเขียนตัวเลขห้าศูนย์เจ็ดนี่ละให้พ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นไป ขอโชคลาภนำเนาะค่ะเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือสามเก้าเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เลขธูปนะคะเลขเลขธูปนี่เก้าหนึ่งสองพี่น้องคะแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมพี่น้องแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะแนวทางตัวเลขของปู่เตที่แอดตามเรามาเนี่ย อ่าแอดตามปูละมาสองงวดนะคะตัวเลขกับเขาสองงวดงวดที่แล้วนี่เขาเป็นศูนย์หกตัวตรงเด้อพี่น้องเด้องวดก่อนนี่เขาเป็นเก้าศูนย์เจ็ดนะคะเอางวดนี้ ตัวเลขของปูในโค้งสุดท้ายก็มีจังซี่ล่ะให้พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะเด้อแต่ว่าตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวค่ะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะเด้อผิดถือบ่ว่ากันนะคะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากปู่เตนครพนมค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดจะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ